เบื้องหลังความ Awesome กำลังจะเริ่มต้นขึ้นใน สาม สอง หนึ่ง ได้เวลาเปิดทุกสัมผัส
คำว่ารสชาติอ่ะมันไม่ได้เป็นภาพเนาะเวลามันพูดมันค่อนข้างนามธรรมนะฮะวันนี้เราใช้ AI มาทำภาพที่เล่าความรู้สึกเนี่ยทำงานกับประสาทสัมผัสทุก sense ของคนที่ดื่ม คือมันต้องดูแล้วใจเต้นแรง พลุ่งพล่าน ดูแล้วต้องรู้สึกอยากดื่มขึ้นมาทันที เราอยากได้ภาพที่มันไม่เคยถูกทำมาก่อน ไม่กล้าคิดแบบเนี้ยมันเหมือนมันขยายความเป็นไปได้ให้มันไปขึ้นอีก
คาดไม่ถึงเนี่ยโหไม่คิดว่าจะมาเบอร์นี้อย่างเงี้ยจริงๆเราคุยกับเอเจนซี่รอบหนึ่งเราเห็นไอเดียคร่าวๆแต่พอมันกลายมาเป็น storyboard ที่ได้มาจากเอเจนซี่ที่มันขึ้นมาจาก AI เนี่ยมันเหมือนแบบเราเราเห็นภาพที่มันแบบ beyond ขึ้นไปพอเราเป็นหนังที่เน้น visual ปุ๊บเราเราเหมือนเปิดโอกาสให้เหมือนแบบ AI เนี่ย design shot ร่วมกันกับเรา ข้างหลังเป็นเส้น equalizer น้ำแข็งอะไรวิ่งอยู่เพราะมันแบบบ้าคลั่ง awesome ดี อันนี้ก็เป็นอีก visual ที่เราแบบเออสนใจแล้วเราก็เอา visual นี้แหละออกมาเป็น ซี จี แล้วก็ถ่ายประกบกลับมาเป็นหนังของเราให้มันเป็น product ของเราทีนึง ตอนแรก ก็คือหนังเรื่องนี้มันจะมีความเหมือนแบบ work ไปกับทั้ง AI design เราถ่าย พอเราถ่ายเสร็จโยนเข้า AI ทีหนึ่งให้ประมวลผลมาเหมือนมันมีการโยนเข้าโยนออกเหมือนทำงานร่วมกันจริงๆอ่ะเราไม่ได้ใช้ให้ AI ทำ result ออกมาเป็นวิดีโอแล้วเราจบงานเลย เราทำงานกับ AI เพื่อให้หนังมันมี visual บางอย่างที่มันแปลกใหม่ขึ้นมา เราอาจจะทำให้คน inspire พุ่งพล่านทะเยอทะยานมี energy ไปทำ create อะไรของตัวเองต่อ เหมือนอย่างอิงกับเจฟในหนังที่เป็นแบบเออก็บ้าคลั่งดนตรี ถ้าคนมี inspire อยากทำอะไรก็อาจจะมีความพุ่งพล่านดื่ม est แล้วก็เกิด energy ดีๆ ไปทำอย่างอื่นต่อได้เหมือนกัน
เพราะเขาเป็นตัวแทนของคนรุ่นใหม่จริงๆที่มีความ awesome ในตัวเป็นตัวของตัวเองสูงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็มองว่าเขาเป็นตัวแทนของคนที่มีความ awesome ที่จะมาบอกเล่าเรื่องราวความ awesome ของ est Cola เราได้เป็นอย่างดีนะก็อยากจะให้ลองเปิดใจได้ทดลอง est Cola นะคะค่ะ